สวัสดีค่ะ นี่เป็นวิดีโอนะคะ แนะนำสื่อการสอนนะคะ สื่อที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือมีชื่อสื่อว่า DAVINCI ปริศนาทายคำ เรื่องระบบนิเวศนะคะ เป็นสื่อที่ทำมาเพื่อที่จะให้นักเรียนเข้าใจในคำศัพท์ ในส่วนของระบบนิเวศมากขึ้นค่ะ ก็จะมีวิธีการนำไปใช้งานดังต่อไปนี้นะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ครูจะต้องโชว์ภาพของข้อความนั้นๆ และบอกนักเรียนว่าข้อความนี้มีกี่พยางค์ ก็คือครูจะมีภาพมาโชว์ให้นักเรียนได้เห็นค่ะ หลังจากนั้นก็จะมีข้อความหรือว่ามีพยางค์กำกับไว้ว่าคำศัพท์ที่เขาจะหามาเนี่ยมาตอบครูเนี่ยจะมีกี่พยางค์นะคะ ค่ะ พอระหว่างที่เขากำลังหา คำศัพท์มาตอบนั้น เราก็จะเปิดซาวเพลงนะคะ ซึ่งเป็นซาวประกอบการเล่นนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะทำให้เขานั้นรู้สึกตื่นเต้นไปกับการ ทำกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ นักเรียนจะต้องตอบคำศัพท์ต่างๆ ในเรื่องของระบบนิเวศนะคะ เขาอาจจะไปหาคำศัพท์ตามหนังสือเรียน หรืออาจจะดู จากภาพที่ครูได้นำมาโชว์ก็ได้นะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ ก็คือครูจะเฉลยแล้วก็ให้คะแนนสำหรับผู้ที่ตอบเร็วที่สุด แล้วก็ตอบได้อย่างถูกต้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เมื่อครูเฉลยแล้วก็ให้คะแนนคนที่ตอบเร็วที่สุด แล้วก็ตอบถูกต้องแล้วนั้น ครูจะต้องมาอธิบายใช่ไหมคะ อธิบายคำศัพท์เพิ่มเติมให้กับนักเรียนตามสไลด์ภาพที่ครูได้นำมาค่ะ อันนี้นะคะ เราก็จะมาสาธิตการเล่นด้วยกันนะคะ ก็คือข้อแรกนะคะ ครูจะเปิดภาพมา จะสังเกตเห็นว่ามันจะมี พยางค์ใช่ไหมคะ ก็คือมีคำพยางค์ที่ กำหนดมาให้แล้วสำหรับภาพในชุดนี้นะคะ ก็มี4พยางค์ด้วยกัน ระหว่างนั้นเด็กก็จะไปหาคำศัพท์มาตอบนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเปิดถัดไปก็จะเป็นเฉลยค่ะ ซึ่งสำหรับข้อนี้นะคะ เฉลยของมันก็คือห่วงโซ่อาหารนั่นเอง พอครูเฉลยเรียบร้อยแล้วก็ให้คะแนนเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูก็จะมาอธิบายคำศัพท์ ห่วงโซ่อาหารเนี้ยเพิ่มเติมให้กับเขาในสไลด์ต่อมาเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของการขยายคำศัพท์ หัวข้อนี้นะคะ ซึ่งแต่ละข้อก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันค่ะ มีภาพคำแล้วก็มีพยางค์มาให้เขาได้รู้ว่าเขาจะต้องหาคำศัพท์ คำไหนมาตอบครูนะคะ แล้วก็ มีเฉลย พอเฉลยเสร็จก็จะมีอธิบายเพิ่มเติมเหมือนข้อแรกเลยค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ไปถึงข้อที่ 10 เลย เพราะว่าชุดคำถามนี้นะคะ ที่ได้เตรียมมาก็จะมี 10 ข้อด้วยกัน ค่ะสำหรับสื่อที่นำมาเสนอในวันนี้นะคะ ก็เป็นสื่อที่สามารถจัดทำหรือว่า นำไป ปรับใช้กับเนื้อหาในเรื่องอื่นๆได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถนำ ไปใช้กับทั้งใน ออนไลน์นะคะ หรือว่าออนไซต์ได้ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับชมการแนะนำสื่อการสอนในวันนี้นะคะ ก็ หวังว่าจะมีประโยชน์ให้กับทุกๆคนที่ได้เข้ามาดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ